กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ได้มีเรื่องราวของชายหนุ่มติวเตอร์ผู้ได้ตกหลุมรักให้กับหญิงสาวที่เป็นแฝดห้า ใช่แล้ว หญิงสาวที่เป็นแฝดห้าเนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่คุณได้ยินมาคร่าวๆเกี่ยวกับอนิเมะเรื่องนี้ หรือเป็นแค่เรื่องย่อสั้นๆให้คุณได้ฟัง แต่ว่ามันก็คงเป็นแค่ love comedy ทั่วไป ถ้าเกิดฟังจากเรื่องเล่าคร่าวๆแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นแค่อนิเมะ love comedy ทั่วไปนั้น มันจะมาอยู่ในระดับหมวดหมู่ของมหากาพย์ได้ยังไง ถ้างั้นวันนี้ผมจะมาเล่าให้คุณฟังว่า เรื่องนี้มันคืออะไรกันแน่ และสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องมันคือความชิบหายวายวอดอะไรกันแน่ เพราะนี่คือโกโทบันโนะฮานายโยเมะหรือว่าเจ้าสาวของผมนั้นเป็นแฝดห้า นี่คือหนึ่งในมังงะของอาจารย์ฮารุบะเนงิจากสำนักพิมพ์โคดันชะ ส่วนสำนักพิมพ์ที่ได้ลิขสิทธิ์ในประเทศไทยไปก็ไม่ใช่สำนักพิมพ์ไหนแต่เป็นลักพิมพ์ ครับลักพิมพ์ครับ โดยมังงะเรื่องนี้นั้นได้จัดอยู่ในหมวดหมู่ของ love comedy แล้วก็เป็นสไตล์โชเน็ง ซึ่งเริ่มตีพิมพ์เริ่มวางจำหน่ายครั้งแรกในปี สองห้าหกศูนย์ เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม และจบไปในปีที่แล้วหรือว่าปี สองห้าหกสาม ในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์เป็นเล่มสุดท้ายเล่มที่ สิบสี่ และในปี สองพันสิบเก้า นั้น มังงะเรื่องนี้ก็ได้ถูกจัดทำเป็นอนิเมะทั้งหมด สอง ซีซั่นรวมถึง The Movie เพื่อปิดจบท้ายแก่มังงะ แต่ทางด้านอนิเมะนั้นก็ได้มีการเปลี่ยนมือผู้สร้างไปด้วยอยู่หนึ่งครั้งด้วยกัน เพราะในซีซั่นแรกนั้นทางอนิเมะได้สตูดิโอเทสึกะโปรดักชั่นเป็นคนจัดทำแต่ว่าพอขึ้นซีซั่นสองและ The Movie นั้นก็ได้มีการเปลี่ยนสตูดิโอ ถ้าเกิดถามว่ามันเกิดการเปลี่ยนสตูดิโอได้ยังไง ก็อาจจะเป็นเพราะว่าทางตัวเทสึกะโปรดักชันนั้นไม่ได้ทำแอนิเมชันโดยสมบูรณ์ด้วยตัวเอง เนื่องด้วยว่าทางแอนิเมะนั้นก็มีหลายเรื่องที่ต้องกำกับ แล้วก็มีหลายอย่างที่ต้องทำซึ่งรายละเอียดในการสร้างแอนิเมะสักเรื่องนั้นมันสูงมากๆทำให้ต้องมีการจ้างงานบริษัทอื่น หรือว่าจ้างงานสตูดิโออื่นๆ เพื่อช่วยวาดภาพด้วยเช่นกัน แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับโกโทบันนั้นคือสิ่งที่ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่กว่าปกติ ก็คือมันใช้หลายสตูดิโอในการสร้างมากๆทำให้มีความแตกต่างในลายเส้นในหลายๆฉากอยู่ ซึ่งมันคือสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นในอนิเมะสักเรื่องหนึ่ง เพราะว่าการที่ภาพเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไปเรื่อยๆนั้น จะสร้างหายนะให้กับผู้ชมได้ ทุกคนเลยต้องเอาใหม่ เมื่อขึ้นซีซั่นสองแล้ว แล้วก็ทำการเปลี่ยนสตูดิโอซะ ซึ่งสตูดิโอเปลี่ยนมาก็เป็นสตูดิโอหน้าใหม่ที่เพิ่งจัดทำขึ้นมาได้ไม่นานมาก แล้วก็ผลงานไม่ได้เยอะมาก เพราะนี่คือ Bibury Animation Studio สตูดิโอเพิ่งมีผลงานไม่ได้น่าประทับใจแล้วก็คะแนนไม่ได้สูงอะไรมากด้วย แต่พอได้มาจัดทำเรื่องนี้นั้นเรตติ้งก็พุ่งสูงกระฉูดขึ้นมาทันทีเอาจริงถ้าเกิดเป็นแฟนแล้วได้รู้ว่าเปลี่ยนสตูดิโอมาเป็นสตูดิโอนี้แรกๆก็ต้องมีหวั่นทั้งนั้นแหละ ทำให้ซีซั่นสองของอนิเมะเรื่องนี้นั้นได้สกอร์ใน My Anime List ไปถึง แปดจุดหนึ่ง คะแนน และพุ่งทะยานสู่อันดับที่ สี่ร้อยสี่สิบสาม ใน My Anime List Ranking แล้วก็ทำการจบเรื่องราวในฉบับอนิเมะด้วย The Movie ครั้งสุดท้าย ซึ่งความยาว The Movie มันราวๆ สอง ชั่วโมงได้ และผมเพิ่งดูมันจบไปหมาดๆ คุณสามารถรับชมได้ในทาง Bilibili นะครับ แล้วก็ต้องซื้อพรีเมียมด้วย อะไรนะไทยแลนด์คุณจะให้ผมไปดู love comedy เนี่ยนะ โอ้โห comedy love comedy จะให้กูไปดูเรื่องแบบนี้ แล้วฮาเลมอีกจะบ้าหรือเปล่า ถ้าผมจะเล่าอะไรให้ฟังครับ ตอนแรกที่ผมกำลังจะได้ดูเรื่องนี้ หรือกำลังจะดูเรื่องนี้ก็ก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับมัน มันก็คงเป็นแค่ฮาเลมธรรมดาเท่านั้นแหละ แต่คุณลองมาจินตนาการดูว่า นี่คือแฝดห้าที่เป็นพี่น้องกัน แล้วทั้งห้าคนนั้นก็ได้ชอบพระเอกด้วยเช่นกัน ครอบครัวที่รักกันต้องมาแตกแยกเพราะว่าชอบผู้ชายคนเดียวกันเนี่ยนะ ทางอนิเมะหรือทางมังงะไม่น่าจะสร้างเนื้อเรื่องมาให้ dark ขนาดนั้นหรอก ใช่ไหม ผมบอกเลยว่าคุณจะได้เจอสิ่งที่คุณไม่คิดว่าคุณจะได้เจอในอนิเมะเรื่องนี้แน่นอน ในตอนแรกซีซั่นแรกมันอาจจะไม่ได้เยอะเลยมันอาจจะไม่ได้ชัดเจนอะไรขนาดนั้น เพราะว่าเหมือนกับช่วงซีซั่นแรกเป็นการปูเนื้อเรื่องให้ผู้ชมได้รู้สึกว่าเอออนิเมะเรื่องนี้นั้นมีเนื้อหาประมาณนี้มีลักษณะประมาณนี้โอเค เราจะได้ดูเข้าใจ setting เข้าใจ background ตัวละครแต่ละตัวลักษณะนิสัย แต่พอขึ้นซีซั่นสองเท่านั้นแหละหายนะบังเกิด เมื่อผมพูดว่าหายนะมันคือหายนะของจริง แบบแบบมึงเคยคิดไหมว่า ถ้าเกิดมึงจะทำให้พระเอกชอบมึงได้ มึงต้องทำยังไง พระเอกมันอาจจะชอบพี่น้องคนใดคนหนึ่งของมึงอยู่ก็ได้ สิ่งที่มึงทำก็คือมึงปลอมตัว แล้วมึงก็ไปเป็นพี่น้องคนนั้นเว้ยเพราะมันเป็นแฝดห้ามันแยกไม่ออกพอมึงปลอมตัว แล้วมึงไปบอกพระเอกว่าเชี่ยกูไม่ชอบมึงว่ะเฮียแค่นั้นพระเอกก็จะได้ไม่สนใจคนคนนั้นอีก มึงทำไปได้ยังไงวะนั่นพี่น้องมึงนะเว้ยนั่นคือการยกตัวอย่างของผมที่ยกตัวอย่างให้คุณฟังว่าเอ่ออนิเมะเรื่องนี้มันจะ dark ได้แค่ไหนผมก็บอกเลยว่ามันไม่ได้ dark ในแง่ขนาดนั้นแต่มัน dark ในแง่ของความกระอักกระอ่วนหรอกเพราะว่าคุณจะต้องเอ่อรักษาความสัมพันธ์ในครอบครัวแล้วก็การเป็นพี่น้องที่อยู่กันมาอย่างยาวนานแต่ว่าต่างฝ่ายต่างก็ชอบพระเอกด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องเลือกสักอย่างว่าจะรักษาอะไรไว้ และสิ่งที่น่าสงสารที่สุดที่จะเกิดขึ้นใน Love Comedy ได้ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นโดยทั่วไป ถ้าเกิดมันเป็นฮาเลมและตอนจบมาถึงพระเอกก็ต้องเลือกว่าพระเอกจะคู่กับใคร สำหรับเรื่องอื่นก็คงเป็นเรื่องธรรมดาแต่สำหรับเรื่องนี้มันไม่เหมือนกัน เมื่อพระเอกได้ตัดสินใจเลือกแล้วนั้นมันไม่ได้เปลี่ยนความจริงที่ว่าคุณยังเป็นพี่น้องกับทุกๆคนอยู่มึงยังต้องเจอหน้ากับทุกๆคนอยู่แล้วมึงยังต้องมีสายสัมพันธ์นั้นกับทุกๆคนอยู่ awkward เฮีย ในตอนแรกนั้นคุณก็คิดว่าอืมไอ้เหี้ยพระเอกแม่งโง่ปะวะมึงแยกไม่ออกได้ไงวะหัวแม่งต่างกันขนาดนี้ซีซั่นสองก็เลยจัดไอ้คนแบบโคตรพ่อโคตรแม่จัดเต็มเอาดูเอา อ่ะคุณแยกออกไหมถ้าคุณแยกไม่ออกก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าพระเอกก็แยกไม่ออกเหมือนกันกูก็แยกไม่ออกเหมือนกันหน้าตาเหมือนกันลักษณะการแต่งตัวเหมือนกันใช้คนพากย์เสียงคนเดียวกันและหลังจากนั้นก็มีใครกล้าพูดอีกเลยว่าพระเอกแม่งโง่หรือเปล่าแยกไม่ออกได้ไง แล้วพอมาถึงในช่วงซีซั่นสองช่วงท้ายนั้นมันก็เริ่มชัดเจนขึ้นแล้วว่าทุกคนนั้นล้วนชอบตัวพระเอกการที่พระเอกต้องเป็นคนตัดสินใจนั้นก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันว่าพระเอกจะเลือกใครกันแน่จากหนึ่งในห้าคนนี้ มันก็เลยปิดทิ้งท้ายเอาไว้ว่าพระเอกนั้นยังไม่ได้เลือกใครทั้งนั้นแต่ว่า แต่ว่าพอตัว The Movie มาถึงนั้น The Movie นั้นยาวประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าๆผมก็เริ่มเอะใจแล้วแหละว่ามันต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ สามสิบ นาทีแรกเป็นการปูเนื้อเรื่องว่าสถานการณ์เนื้อเรื่องตอนนี้อยู่ในช่วงประมาณไหนถึงไหน แล้วก็หลังจากนั้น พระเอกก็พูดขึ้นมาว่าพระเอกชอบทั้งห้าคน และในวันสุดท้ายของงานโรงเรียนนั้นพระเอกก็จะตัดสินใจเองว่าพระเอกจะสารภาพรักกับใคร ถ้ากับว่าตลอดประมาณช่วงงานโรงเรียนนั้นทุกคนจะมีเวลาให้ทำแต้มของตัวเองว่าจะทำแต้มยังไงกับพระเอก ซึ่งการแบ่งเนื้อเรื่องที่เกิดขึ้นในเรื่องนั้นจะแบ่งเนื้อเรื่องให้คนละประมาณกี่นาทีกี่นาทีก็ว่าไป แต่พระเอกนั้นจะได้วนไปคบกับทั้งห้าคน แล้วก็ไปพูดคุยแล้วก็มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นระหว่างพระเอกกับคนคนนั้น ก็ถ้าพูดง่ายๆก็คงเป็นช่วงทำแต้มของผู้หญิงคนนั้นกับตัวพระเอกว่าพระเอกจะเลือกใคร แต่ว่าคำตอบของพระเอกดูเหมือนจะได้เตรียมไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ไม่สำคัญหรอกว่าใครจะทำแต้มให้กับพระเอกเยอะหรือน้อยแค่ไหน แล้วถ้าเกิดคุณคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือพระเอกบอกว่าพระเอกชอบทั้งห้าคนเลย แล้วก็คงเลือกใครไม่ได้อะขอโทษด้วย ก็บอกเลยว่าไม่พระเอกเลือกจริงๆ และความ awkward หลังจากนั้นหนักกว่าเดิม สิ่งที่เจ๋งของตัว The Movie ภาคนี้ก็คือมันไม่ได้สร้างออกมาให้เราค้างคา แล้วมันไม่ทำให้มึงคิดต่อด้วย ตอนที่พระเอกได้สารภาพรักนั้นมันอยู่แค่ประมาณผ่านไปประมาณชั่วโมงครึ่งเอง แล้วประมาณอีกเหลือเวลาประมาณนึงอะประมาณนึงใหญ่ๆนั่นคือเราจะได้เห็นว่าสิ่งที่พระเอกทำกับคนคนนั้นหรือว่าหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้หญิงคนนั้นที่พระเอกได้สารภาพรักไปกับพี่น้องอีกสี่คนนั้นจะเป็นยังไงต่อไป แล้วก็ตัวพระเอกกับทุกๆคนด้วย ทาง The Movie นั้นได้เคลียร์ใจตัวของพระเอกให้ค่อนข้างจะชัดเจน แล้วก็เคลียร์ออกมาอย่างไม่มีอะไรติดค้าง เหมือนกับว่าเป็นการจบตัว The Movie ได้อย่างสวยงาม แล้วก็ปิดตำนานมังงะของแฝดห้าได้อย่างสวยงาม บอกเลยว่าเอ่อเรือล่มกันเป็นแถบ เพราะว่าคนเดียวที่ถูกเลือกนั้นก็คือผู้อยู่รอดเรืออีกสี่ลำก็ต้องล่มไป ถ้าก็อยากรู้ผมแนะนำให้คุณไปดูด้วยตัวเอง แต่ถ้าเกิดคุณอ่านมังงะมาแล้วจบแล้วก็ยินดีด้วยคุณได้รู้แล้วว่าใคร แต่ว่า ก็อย่า spoil นะ ไม่แนะนำให้ spoil spoil ในช่องคอมเมนต์แบนนะครับ คุณสามารถรับชมมันได้อย่างถูกลิขสิทธิ์ที่ Bilibili Premium ในราคาเพียงแค่ เก้าสิบ บาทต่อเดือนอ่าถ้าเกิดจินตนาการง่ายๆ คุณจ่าย เก้าสิบ บาทเข้าไปนั่งดูในโรง แต่ว่าคุณสามารถดูมันกี่รอบก็ได้ แล้วก็ดูเรื่องอื่นใน Bilibili ได้ด้วยในเวลาหนึ่งเดือนนั้น บอกเลยว่าคุ้มมากๆสำหรับคุณ ผมจะลึกให้เรื่องนี้เป็นหนึ่งใน Love Comedy ที่ค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์ความเป็นตัวของตัวเอง เพราะว่าเอ่อมันเป็นฮาเลม แต่ว่าฮาเลมนั้นมันไม่ใช่ฮาเลมที่ผิดจริยธรรม มันเป็นฮาเลมที่ยังคำนึงถึงเรื่องของจริยธรรมไม่ว่าความสัมพันธ์ภายในครอบครัว แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ตัวนางเอกนั้นมีให้กับตัวพระเอกหรือคนอื่นๆนั้นมีให้ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องให้เกียรติกันและกันในฐานะครอบครัวแล้วก็พี่น้อง แต่ก็ยังต้องให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ระหว่างตัวเองกับผู้ชายที่เราชอบ นั่นเป็นหนึ่งเรื่องที่ต้องถูกจารึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์ว่าในปีนี้ถึงปีนี้นั้นได้มีอนิเมะเรื่องนี้เกิดขึ้น เพราะว่ามันก็สร้างตำนานในระดับของการสร้างมาตรฐาน love comedy แบบใหม่ขึ้นมา ถ้าถ้าเกิดคุณมีโอกาส ผมก็แนะนำให้คุณได้ลองไปดูมันด้วยตัวเอง ของแบบนี้บอกเลยว่าสนุกมีแค่สองซีซั่นแล้วก็ The Movie ปิดท้ายอันเดียว สำหรับสิ่งที่ผมจะพูดเกี่ยวกับอนิเมะเรื่องนี้ก็มีเพียงเท่านี้ มันเป็นหนึ่งในอนิเมะที่คุณไม่ควรพลาด ผมจะย้ำอีกรอบหนึ่งนะ อืม ช่วงนี้อาจจะได้ลงคลิปน้อยไปหน่อยเพราะว่าอ่าผมเริ่มเข้าช่วงสอบแล้ว แล้วก็รวมถึงมีอะไรหลาย ๆ อย่างให้ทำ เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ก็จะไปงาน Thailand Comic Con ด้วย จะไปคอสเพลย์ใช่แล้วครับ งานคอสเพลย์อีกแล้ว แล้วก็ผมจะถ่ายบรรยากาศ แล้วก็สัมภาษณ์นู่นนี่นั่นเล่นสนุก ๆ ในงานมาให้พวกคุณได้รับชมด้วย ไม่ต้องห่วงเพราะว่าคราวนี้นั้นผมมีไม้กันสั่นด้วยแล้ว แล้วก็จะพยายามทำให้มันสั่นน้อยที่สุดนะ คลิปก่อนที่ดูไปนี่แบบเออ ถ้าเกิดคุณมางาน Thailand Comic Con ที่สยามพารากอนแล้วก็หาผมได้ผมจะไปวันอาทิตย์นี้คอสเพลย์เป็นอากิเหมือนเดิม แล้วก็ถ้ามีอากิในงานก็หลายคนก็ลองทำถามมาดู แต่งานที่แล้ว Thailand Big Game Show ดูเหมือนจะมีแค่ผมกับ ใครก็ไม่รู้อีกคนหนึ่งมีแค่ สอง คนทั้งงานท่านก็ไว้เจอกันที่งาน Thailand Comic Con หรือไม่ก็ เจอกันในคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากกดติดตามไว้รับชมด้วย ตอนนี้ Thailand มี Discord แล้ว คุณก็สามารถเข้ามาใน Discord เราพูดคุยแล้วก็เล่นนู่นเล่นนี่กันใน Discord ได้ ผมจะเข้ามาเล่นด้วยช่วงดึกๆในบางวัน ลิงก์เข้า Discord อยู่ที่ description ของคลิปนี้ก็สามารถเข้าไปกดเข้าได้นะ ถ้างั้นวันนี้ Thailand ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ